ใครที่มีแผนไปเที่ยวซัปโปโรประเทศญี่ปุ่นกำลังมองหาโรงแรมที่พักดีๆ แวะดูคลิปนี้ก่อนเลย โรงแรมนี้ทำเลดีมาก ตั้งอยู่ใจกลางเมืองซัปโปโร ซัปโปโร station สามารถเดินทางต่อไปยังเมืองต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย เดินทางจากสนามบินก็สะดวกไม่แพ้กัน ออกจากตัวรถไฟเดินเพียง 2 นาทีเท่านั้น ตัวโรงแรมติดกับห้างสเตลล่า ใกล้ห้างโตคิว ไดมารู และยังมีเซเว่นอยู่ใต้โรงแรมด้วย เรื่องของกินไม่ต้องพูดถึง มีให้เลือกมากมาย ของช้อปปิ้งนี่ก็เยอะมาก นี่ขนาดพักโรงแรมนี้ เดินบริเวณรอบๆยังเดินไม่ทั่วเลยนะคะ ไปดูกันที่ห้องพักเลยค่ะ ห้องที่เราพักจะอยู่ชั้น 30 เปิดเข้าไปก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ห้องจะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ถ้าเทียบกับราคา แต่ก็สามารถที่จะวางกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้สบายๆเลยค่ะ ถ้าใครเน้นทำเลดีๆ มีผู้สูงอายุไปด้วย ไม่อยากเดินไกล เราว่าโรงแรมนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ของที่ในห้องมีมาให้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะครบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เซฟกระติกน้ำร้อน ตู้เย็น ไดร์เป่าผม ชากาแฟแก้วน้ำโต๊ะทำงาน มาดูที่ห้องน้ำกันต่อเลยนะคะ ห้องน้ำจะขนาดกลางๆ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ ข้างในจะมีอ่าง รวมถึงมีเก้าอี้สำหรับใครที่อยากจะนั่งอาบ ใช้ฟองน้ำขัดหลังสไตล์ญี่ปุ่นก็ลองดูได้นะคะ มาต่อในส่วนของของใช้ในห้องน้ำที่โรงแรมให้มานะคะ เราว่าที่นี่ให้ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าที่อื่นนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเขาให้อะไรบ้าง เริ่มต้นจากมีสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ขวดนี้จะออกแบบมาเป็นทรงสูงคล้ายๆปากกา มีที่หนีบสามารถที่จะเหน็บไว้กับกระเป๋าเสื้อได้ค่ะ ซึ่งออกแบบมาน่ารักมากเลยนะคะ ถัดไปก็จะเป็นมีดโกนหนวดสำหรับสุภาพบุรุษค่ะ ยางรัดผมสำหรับสาวๆก็มีนะคะ มีมาให้ 2 อันนะคะ แล้วก็จะมีมีดโกนหนวดอีกอันนึงค่ะ ก็มีทั้งของผู้หญิงแล้วก็ของผู้ชายนะคะ ตัวนี้จะเป็นสำลีเช็ดหน้ากับ cotton bud ของสาวๆค่ะ แล้วก็มีหมวกคลุมอาบน้ำมาให้ 2 ชิ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแปรงสีฟันยาสีฟันค่ะ 2 ชิ้นเหมือนกัน แล้วก็มีกิ๊บหนีบผมให้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นหวีแปรงสำหรับหวีผมค่ะ แล้วก็จะมีผงอาบน้ำนะคะ Bath Power กลิ่นลาเวนเดอร์ค่ะ ของที่โรงแรมให้ก็จะค่อนข้างละเอียดนะคะ ทิชชู่แบบซองเล็กก็จะมีให้ด้วยค่ะ ที่อื่นก็จะไม่ได้ให้เยอะแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น Bath Power กลิ่นซากุระค่ะ อันนี้จะเป็นฟองน้ำสำหรับถูหลังค่ะ ถูตัวได้ เขาจะทำมาแบบแบนๆ พอแกะออกมาจากซองก็จะขยายใหญ่ขึ้นนะคะ ไดร์เป่าผมกับกระจกบานเล็กก็จะมีให้ด้วยค่ะ ของที่ให้ในห้องน้ำก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ สมกับเป็นโรงแรม 5 ดาวใจกลางเมืองซัปโปโรเลยค่ะ ใครที่มีงานต้องมานั่งทำนะคะ โต๊ะทำงานก็จะมีให้ค่ะ ห้องก็จะวางกระเป๋าได้สบายๆนะคะ เครื่องฟอกอากาศก็จะมีให้ค่ะ ของเราพักอยู่ชั้น 30 ค่ะ วิวก็จะค่อนข้างที่จะดีหน่อยนะคะ สามารถมองเห็นตัวเมืองซัปโปโรจากมุมสูงได้สบายๆเลยค่ะ โรงแรมนี้ไม่ได้มีดีแค่ทำเลอย่างเดียวนะคะ พนักงานที่นี่บริการดีมากค่ะ อันนี้คือ no spon นะคะ พักเองจ่ายเองค่ะ ก็จะพาไปดูรายละเอียดในห้องต่างๆนะคะ เผื่อว่าใครกำลังตัดสินใจมองหาโรงแรมที่พักในซัปโปโรค่ะ ใครสนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดในเรื่องราคาประเภทห้องต่างๆ ที่หน้าเว็บไซต์ของโรงแรม JR Tower Nikko Hotel ได้นะคะ ส่วนคลิปหน้าจะพาไปดูอาหารเช้าของโรงแรม JR Tower Nikko Hotel กันค่ะ ว่าอาหารเช้าจะน่าทานขนาดไหน กดติดตามกันไว้ก่อนได้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันค่ะ